ทุกคนรู้จักภูเขาไฟกันไหมครับ
ภูเขาไฟเกิดจากการที่หินหนืดมีอุณหภูมิมีอุณหภูมิและความดันสูงมาก จึงพยายามดันและแทรกตัวตามรอยแตกขึ้นสู่ผิวโลก โดยมีแรงปะทุหรือแรงระเบิดเกิดขึ้น Vulkane werden aus Magma unter der Erdkruste gebildet und haben eine sehr hohe Temperatur und einen sehr hohen Druck. Deshalb versuchen sie, die Risse bis zur Erdoberfläche zu drücken und zu durchdringen. Es wird durch einen starken Riss oder eine Explosion verursacht und kann Schäden und Leben und Eigentum verursachen.
การปะทุของภูเขาไฟเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิด เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมธรรมชาติ และอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์ด้วย บ้านเรือนอาจจะพังเสียหายด้วยลาวา ดังนั้นเราควรที่จะสวมเสื้ออย่างมิดชิดนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาภูเขาไฟปะทุ เราก็ควรที่จะออกห่างจากภูเขาไฟหรือว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ ขอบคุณครับ News Natonus รายงาน
เอ้ยนี่กล้องนี่หว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Natonus แลบโคตรสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เสียงโคตรดังเลยตอนนี้ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์การปะทุของภูเขาไฟแบบจำลองกันนะครับ เราพร้อมดูกันแล้วใช่ไหม ไปเราไปดูอุปกรณ์กัน เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันนะครับ มีอย่างแรกเลยก็คือ น้ำส้มสายชู เอ้ยน้ำส้มสายชู แล้วก็อย่างที่สองนะครับเบกกิ้งโซดานะครับ อย่างที่สามนะครับ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับและอันที่สี่นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันครับ ก็คือ น้ำครับน้ำ อันนี้เราจะหันหลังแล้วกันเขาไม่ได้จ่าย ไปเราไปดูการทดลองกัน ว้าวดูนี่สิครับมันพุ่งออกมาเต็มเลย สุดยอดไปเลยครับทุกคน ดูนี่สิครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการทดลองคลิปนี้ถ้าทุกคนอยากทำนะครับต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับแต่ว่าผมมีโปเกมอนหลายตัวครับผมมีคนดูแลอยู่ครับไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการทดลองภูเขาไฟแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ Goodbye เจอกันคลิปหน้า